ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ sappahera นะครับก็ มาพบกันอีกแล้วเนาะนะครับ วันนี้หลังจากที่ท่านได้ นำเหรียญ BNB ไปวางไว้เพื่อเตรียมที่จะซื้อเหรียญ Legend ของเกมนะครับ วันนี้เขาก็เปิดให้ commit แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ commit ให้ดูเลยเนาะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เข้า Binance มานะครับ เสร็จแล้ว ก็ไปที่ Launch Launchpad เลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เหรียญผมมันอยู่ที่ มันติดอยู่ที่อันอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปเอาออกก่อน ใน บี เอ็น บี Value ผมไปไว้ใน บี เอ็น บี Value นะครับ อยู่ตรงไหนเนาะ บี เอ็น บี Value บี เอ็น บี Value นะครับ ผมไปไว้ในนี้อยู่นะเดี๋ยวผมจะถอนคืนขึ้นมาก่อน อ่านะครับ อ่าถอนไปก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Launchpad นะครับ Launchpad รูปจรวดนะครับเหมือนเดิม Launchpad นะครับ ก็มีเวลาทำถึงห้าโมงเย็นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มคำนวณให้ แล้วก็ท่านก็จะได้สิทธิ์รับซื้อเหรียญ League of Kingdom นะครับของเกมนะครับ ก็ตามสัดส่วนใครลงมากก็ได้มาก ใครลงน้อยก็ได้ น้อยกันไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไป commit ก่อน อ่า เข้ามาที่ League of อ่า Kingdom แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยว commit เลยนะครับ commit เลย commit BNB เลยนะครับ อ่า max ใส่ไปเต็มๆเลย นะครับ หลายท่านถามมาว่าเมื่อ commit ไปแล้วจะได้เหรียญคืนไหม ได้ก็ได้คืนนะครับ BNB หลังจากที่ เอ่อเสร็จสิ้นกิจกรรมเขาก็จะคืน BNB กลับมาในกระเป๋า spot ให้เหมือนเดิม นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวมันจะหายไปนะครับ ตอนนี้ก็มีคน commit เข้ามาแล้วกว่า ห้า เอ่อเท่าไหร่เนี่ย ห้าล้าน BNB นะครับโหเยอะเหมือนกันนะ ก็เราก็ได้น้อยๆนะครับ แล้วก็มี trick อย่างหนึ่งคือว่าเมื่อตอนที่เขาแจกจ่ายให้แล้วใช่ไหมครับ ท่านก็จะบางท่านก็จะได้ส่วน น้อยนะได้เหรียญ League of Kingdom มาน้อยไม่สามารถทำการขายได้ในราคาเปิดตัวมา ก็มี trick เล็กๆน้อยๆก็คือให้ท่านแปลงเป็น BNB เลยครับ ผมใช้เทคนิคนี้แหละ ก็ถือว่าเราก็ได้กำไร นะครับกลับคืนมา เพราะว่ามันมีมูลค่าตอนเปิดตัว มันจะสูงกว่า ตอนที่เราก่อน commit อยู่แล้วนะครับก็คือได้กำไรอะนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ลองไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ
ฝุ่นเยอะมากเลย